รายการสายธารสานใจ โดยฝ่ายซะกาตและสังคมสงเคราะห์ คณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทย
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับขอความรักความเมตตาจากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ ประสบต่อพี่น้องนะครับแฟนเพจหนึ่งห้าหนึ่งเราคือญะมาอะห์คนสองโลกทุกท่านเลยนะครับ แล้วก็ขอให้ประสบกับครอบครัวที่ผมมาเยี่ยมรวมทั้งท่านอิหมัมแล้วก็ท่านผู้ใหญ่ซึ่งต้องขอมาอัพด้วยที่ให้ท่านอาวุโสต้องยืนเพราะที่จำกัดนะครับ เราเราไลฟ์สดวันนี้ นะครับจากที่เราไปวันนี้เป็นเป็นครอบครัวสุดท้ายที่เรามาเยี่ยมในวันนี้ที่จังหวัดยะลา นะครับผมตั้งแต่เช้า หลังนี้หลังที่หก นะเป็นหลังสุดท้ายสำหรับวันนี้พรุ่งนี้เราจะไปที่นราธิวาส พี่น้องครับวันนี้เราได้หลายอรรถรสมากเลยนะครับยังยังคงจะเล่าไม่ได้เพราะว่าห้าหลังที่มาเนี่ยก็ห้ารูปแบบ นะครับห้ารูปแบบแต่ว่าพี่น้องก็ต้องติดตามในช่วงของชาบานซึ่งผมจะเอามาถ่ายทอดนะครับสัปดาห์ละครอบครัวครอบครัวครอบครัว นะครับพี่น้องจะได้เห็น ความเป็นอยู่ของพี่น้องเรา นะครับในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ในวิถีชีวิตที่ ผมพูดได้เลย เราอยู่ส่วนกลางเนี่ยสัมผัสไม่ถึง สัมผัสไม่ถึงพี่น้อง นะครับความยากจนการดำเนินชีวิต นะของเราในภาคในส่วนกลางโดยเฉพาะคนกรุงเทพถ้ามาเปรียบเทียบกับพี่น้องที่เราบอกว่าเป็นเรือนร่างส่วนหนึ่งของเราในพื้นที่ภาคใต้เนี่ยผมพูดได้เลยพพี่น้องอาจจะนึกไม่ออก ที่ผมนั่งอยู่เนี่ยก็อดทนกับการนั่งนะครับเพราะว่าไอ้นี่มันหนีบก้นหลายทีแล้วตะปูโผล่มาก็ทิ่มกางเกงขาดไปแล้วและนี่คือบ้าน พี่น้องจะสังเกตได้บ้านที่นี่เนี่ย เป็นสังกะสีทั้งหมดทุกหลังที่ผมไปเยี่ยมไม่ใช่เขาชอบสังกะสีนะครับแต่มันลงทุนน้อย มันลงทุนน้อยและอย่างนี้ถ้าอยู่บ้านเราอยู่ไม่ได้ครับมันร้อนแต่พอดีที่นี่บรรยากาศช่วยอัลลอฮ์ให้อย่างหนึ่ง นะครับแล้วก็ ภาพที่เห็นนี่คือนี่อัลเลาะห์นี่คือเด็กๆนะครับซึ่งเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง นะครับผมมานั่งฟังนั่งคุยกับท่านผู้ใหญ่กับท่านท่านอิหมัมท่านอิหมัมนี่อายุ แปดสิบกว่าแล้วใช่ไหม อ๋อเจ็ดสิบสี่ผมบวกให้ท่านอิหมัมนี่มานั่งจ้องหน้าผมผมก็นึกจะหาเรื่องแฟนคลับพี่น้องแฟนคลับตัวยงเลยเห็นตาอย่างเดียวจำได้เลยผมปิดแมสอย่างนี้เลยนะฮะปิดแมสอย่างนี้เลยโผล่ตามานิดเดียวจำได้ นะให้ทายนี่บอกถ้าทายถูกแกบอกไม่ต้องไม่ต้องต่อรองทายได้เลยนี่แหละครับพี่น้องความผูกพัน เราอยู่ที่ไหนเราก็มีพี่น้องของเราผมขึ้นมาที่นี่ใช้เวลาค่อนข้างมากผู้ใหญ่ ค่อนข้างมากเลยนะฮะมาทางนู้นไกล นะครับผมไม่รู้จะตอนออกจะออกง่ายหรือเปล่านะฮะ วันนี้เรามาเยี่ยมครอบครัวหนึ่งเป็นอีกอีกเคสหนึ่งที่อยากจะบอกพี่น้อง ก็ขออนุญาตพูดพูดตรงๆผู้หญิงคนนี้นะครับชื่อนางซียะคานิง นะฮะคานิงนี่ชื่อเหมือนคนสแกนดิเนเวียนะนามสกุลคานิงเนี่ย จริงๆแล้วที่ผ่านมาเป็นคนเร่ร่อนนะ เริ่มจากการเป็นคนเร่ร่อน ก็มาแล้วก็มีอนเนาะนี่มานะครับไม่รู้มาจากไหนแต่ด้วยความ ด้วยด้วยความมีมนุษย์มีมีมนุษยธรรมที่ดีของท่านผู้ใหญ่ นะครับก็มาสอบถามไปถามมาพอรู้ที่ยงที่อยู่ก็ตามหา ตามหาที่เดิมที่ไหนนะบ้านละไม
ลำไม
ละไมอยู่จังหวัดอะไร
จังหวัดยะลา
อยู่ยะลาเนี่ยแหละครับจนเจอว่าเคยอยู่ที่นั่นจริงนะครับพออยู่ที่นั่นจริงก็ไปทำเรื่องนะครับก็ไม่ใช่ง่ายนะครับไปทำเรื่องใหม่อะไรใหม่เมคอายุเลยบอกอายุเท่านั้นเท่านี้แล้วไปทำบัตรก็ได้รับความอนุเคราะห์จากหน่วยงานทางอำเภอจนได้บัตรมานะครับได้บัตรมาแล้วก็เมคเลยเกิดวันที่หนึ่งมกราคมสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้าผมถามว่าจริงเหรอไม่หรอกมั่ว ท่านผู้ใหญ่บอกมั่วเพราะว่าวันที่หนึ่งมกราคมเนี่ยพี่น้องสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้านี่อายุไม่เกินสี่สิบได้ไหมสี่สิบ ไม่ได้นะมาสามสิบกว่าก็ประมาณนี้แหละครับประมาณหกสิบกว่าๆ พี่น้องครับ จนในที่สุดนะฮะจนในที่สุดก็ได้มีบัตรแล้วก็ได้รับเบี้ยผู้สูงอายุ นะครับหกร้อยบาท ก็ดูแลหลานสามคน หลานมาจากไหนก็ไม่รู้นะ
จากโลก
มาจากลูก ลูกมาจากไหนล่ะ <laughs> ลูกมันอยู่ไหนล่ะ <laughs> อิหมัมแกก็ตอบแบบซื่อๆนะแต่ผมบอกว่าแกกวน <laughs> คืออย่างนี้ครับพอตอนมาถึงตอนนี้แล้วเนี่ยมันก็ทำให้เราก็เริ่มเริ่มคุยกับทีมงานบางยาก็บอกว่า เขาก็ช่วยกันเยอะนะพี่น้องทางเนี้ยเขาช่วยกันเยอะ ก็คือบ้านก็ไม่ใช่ของตัวเองที่ก็ไม่ใช่ของตัวเองนะครับพอผมดูในบัญชีก็พอจะมีเงินอยู่บ้าง พอมีเงินอยู่บ้างประมาณหมื่นหนึ่ง นะครับก็มีคนดูแลมี พี่น้องของเราซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่เป็นเครือข่ายของเราเนี่ยดูแลนะครับดูแลการใช้เงินนะครับแต่หลังจากนั้นก็คุยเรื่องที่บางยาก็บอกว่าเนี่ยมีการเคยขอรับบริจาค เพื่อจะซื้อที่นะครับ ทำดูแลพี่น้องวันนี้ที่ได้แล้วนะครับเขาบอกว่าถ้าไม่ขายบ้านก็เอาที่คืนไป นะไปต่อรอง พี่น้องฟังให้ดีนะครับเขาบอกว่าบางยาเขาฉลาดเขาบอกเนี่ยบ้านเนี่ยฉันเอาถ้าเธอไม่ขายที่นะฉันเอาบ้านเธอเอาที่คืนในที่สุดเจ้าของที่ก็ขายขายทั้งบ้านแล้วก็ขายที่แล้วได้บ้านมาหลังหนึ่งในวงเงิน ห้าหมื่น บาทตอนนี้มีเงินเรียบร้อยแล้วนะครับก็อยู่ในระหว่างขั้นตอนของการออกโฉนดหรืออะไรก็ตามทีนะครับทำดูแลผ่านไปเปลาะหนึ่งผู้หญิงคนนี้พร้อมเด็กๆมีบ้านอยู่ แต่ชีวิตที่จะต้องเลี้ยงดูเด็กอีกสามคน นะครับอีกสามคนเล็กๆนะฮะเป็นอะไรที่ผมพูดได้เลยว่าลำบากสิบสองขวบ เจ็ดขวบห้าขวบ เป็นอะไรที่ ถือว่าเป็นภาระหนักสำหรับผู้หญิงที่ทำงานกรีดยางวันละห้าสิบบาท นี่ข้อมูลผมอัปเดตเลยนะพี่น้องข้อมูลอัปเดตเลยห้าสิบบาทห้าสิบบาทมีบ้างไม่มีบ้างฝนตกก็ไม่ได้ทำ นะครับแต่ว่าที่โชคดีก็คือได้รับการดูแลนะครับจากท่านอิหม่ามจากท่านผู้ใหญ่ซึ่ง ดูแลจนจนสามารถยืนอยู่ตรงนี้ได้แต่เดินแล้วไม่ใช่คนที่นี่เพิ่งมาอยู่ที่นี่ได้สักห้าหกปี นะครับวันนี้เราจะมีบ้านนางจะมีบ้านนะครับอยู่ แต่สิ่งที่ผมจะเชิญชวนต่อจากนี้ไปพี่น้องร่วมกันบริจาคนะครับซึ่งการบริจาคเนี่ยใส่บัญชีแล้วก็จะมีทีมงานของเราเนี่ยคอยดูแลให้ นะครับคอยดูแลในค่าใช้จ่ายต่างๆซึ่งต้องดูแลเด็กนะฮะ นะเงินหกร้อยทำอะไรไม่ได้มากมายนักแค่นั้นเองครับได้หกร้อยเด็กนี้ก็จะไม่มีเงินที่จะได้ คนละหกร้อยก็ไม่ได้ใช่ไหมเพราะว่า เพราะว่าเขาไม่มีแม่ ไม่มีที่มาที่ไปนะฮะเพราะฉะนั้นรายได้ของผู้หญิงคนนี้หกร้อยบาทดูแลเด็กสามคน ไปไม่รอดหรอกครับพี่น้อง เพราะนั้นเชิญชวนพี่น้องนะครับยังไม่ถึงเดือนชาบานก็จริงยังไม่ถึงเดือนรอมฎอนก็จริงอยู่แต่วันนี้เป็นโอกาสผมไลฟ์สดวันละหนึ่งหนึ่งบ้านคัดเลือกและเอาบ้านที่เหมาะสม นะครับเรามานี่คนเยอะแยะเลยนะครับพี่น้องทีมงานมาทีมงานสบตมา ตัวแทนมูลนิธิสกาดมาใครมานะครับจะได้มาดูการทำงานของเราจะได้มาเห็นแล้ววันนี้ผมออกมาสัมผัสวันนี้สิบสองครอบครัวในสองวันเมื่อวานที่ปัตตานีวันนี้ยะลาสิบสองครอบครัวสิบสองกรณีสิบสองเคสนะครับพี่น้องที่ผมมานำเสนอ นะครับซึ่งจะนำเสนอในเดือนชาบานอยากจะให้ท่านผู้ใหญ่ได้พูดคุยนิดนึงกับพี่น้องทางกรุงเทพ นะแล้วพูดคุยอาจจะเชิญชวนแล้วเดี๋ยวให้ท่านอิหมัมด้วยคนละนิดคนละหน่อยนะครับช่วยกันเชิญชวนว่ามันเกิดอะไรขึ้นยังไงวันนี้นะเชิญท่านผู้ใหญ่ก่อนดีกว่า นะอ่าผู้ใหญ่ ระวังมันในอิหมัม
สลามอะลัย
มานั่งไหมขึ้นมานั่งไหม
สลามอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ครับ ก็เหมาะเหมาะคนนี้นะครับก็แกเป็นคนเร่ร่อนมา อ่าโดยมาจะไล่ไล่ที่เลยครับพอพอดีมาอยู่แถว บ้านตันโยนะครับ มีชาวบ้านได้แจ้งผมว่ามีเมาะมาอาศัยอยู่กับลางลางแกโดยไม่มี <coughs> ข้อมูล ทางทะเบียนราษฎร์ไงไม่มีบัตรประชาชนไม่มี เอกสารอะไร <coughs> ใดๆทั้งสิ้น พอดีผมก็ได้ประสานกับ ปลัด <coughs> อำเภอว่า มีเมาะมาอาศัยอยู่ ในพื้นที่ของเราแต่ว่าไม่มีข้อมูลในทะเบียนราษฎร์ <coughs> จะสอบถามเมาะว่าเมาะก็บอกว่ามาจากลำใหม่ พอดี ทางปลัดครับ <coughs> ทีมของผมก็ไป ถามสอบสอบหาข้อมูลว่าแกมีพี่สาวอยู่ที่ลำใหม่แล้วก็มา พาไป เปรียบเปรียบ <coughs> ตรวจดีเอ็นเอเปรียบเปรียบเทียบดีเอ็นเออ่าที่สอบต
ตรวจดีเอ็นเอ ตรวจ ดี เอ็นเอ ก่อน ยืนยันความเป็นพี่น้อง
ยืนยันความเป็นพี่น้อง พออยู่มาอีกปีหนึ่งก็เอา หม้อนี่แหละไป เปรียบเทียบ <coughs> เปรียบเทียบดีเอ็นเอกับหลานๆลูกๆของแก ที่ พอดีโครงการของสอบตเปิดที่
พิสูจน์บุคคลนะ
อ่าพิสูจน์บุคคล
ในการพิสูจน์บุคคล
อ่า แล้วก็ตอนนี้ก็มีสำเนาบัตรประชาชนได้ทุกคนนะครับมี
อ่าเรียบร้อยแล้วอืม
ครับ แล้วก็ <coughs> ผมก็ขอ <coughs> อ่าเชิญชวนให้ทุกคนช่วยบริจาคให้เมาะเนื่องจากแก
นี่บ้านไม่มีไฟใช่ไหม
ไม่มีไฟครับ เมาะก็ไม่มีที่อาศัยไม่มี ที่อยู่ไง <coughs> งานงานการก็แกไม่มี แกต้องดูแลลูกลูกลูกหลานๆของแก อีกสองสามคนนะครับ ครับขอบคุณทุกคนนะครับ
ครับโอเค ก็ อันนี้ต้องชุกรต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็พี่น้องจะได้เห็นนะครับว่าผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่เนี่ย เวลาทุกที่ที่เราไปเนี่ยจะมีอิหมัมจะมีผู้ใหญ่ นะครับมา จะรู้ปเรื่องของลูกบ้านอย่างละเอียดอย่างบ้านเมื่อกี้เหมือนกันที่ผมไปมาก็จะดูแลอีกท่านหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลย เอฟ ซี ผมเลยครับนะฮะเป็นอิหมัมที่นี่แล้วก็ ดูซิว่าอิหมัมจะเชิญชวนอย่างไรดูอาด้วยนะกะละมัดละปุ้งเลยอ่าอิหมัมเชิญครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์
วะอะลัยกุมุสสลาม
อัลฮัมดุลิลลาห์ เราขอชุกรต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา
อัลฮัมดุลิลลาห์
อย่างที่ได้ประทานฮิดายะห์ให้พวกเราได้มาเจอกันนี้ เออที่จริงคุณอิยาก็บอกตั้งแต่แล้วว่าวันนี้จะมีคณะมาจากกรุงเทพ ผมนึกว่าจะเป็นพวกดาราหรืออะไรนะเออแต่ว่าพอมาถึงวันนี้จริงอ่ะ พวกเรา บอกผู้ใหญ่บ้านแล้วก็รอที่บ้านผู้ใหญ่ตั้งแต่บ่ายสาม ทางโน้นแล้วก็บ้านนี้อยู่เฉยๆ แล้วก็ไปทำแกเออถ้า นี่บ้านอยู่อยู่เปล่าๆเนี่ยไทยเหมาะอยู่ได้ไหมเขาก็เลยยินดีให้อยู่ พอมาทีหลังแกบอกว่า ถ้าเป็นไปได้แกอยากยกบ้านนี้ให้ให้เหมาะเลยเออ แล้วก็ที่ดินแหล่งนี้ กว้างห้าเมตร ยาวก็จากนู้นไปถึงเขตนะประมาณยี่สิบ ยี่สิบห้าเมตร เออเขาบอกว่า ที่ดินก็แกแกได้รับ จากคุณอาของแกอยู่บ้านอยู่แล้วนี่ใช่ไหม แล้วก็เขาเขายกให้ที่ดินนี้ให้ให้กับให้กับเจ้าเขาเนี่ยเป็นล้าน แล้วก็เขาบอกว่าเขาอยากเขาอยากขาย อยากขาย เพราะว่าเออพวกเราทำไงคุยไปคุยมาก็คุยกับทางสาลีแล้วก็ทางยาเนี่ยว่า เออเพราะว่าไอ้ชุดยาเนี่ยมามาเยี่ยมแล้วก็มาของมาจากมูลนิธิสกัดแล้วก็ให้มาดูว่ามาแจกของเอาของมาให้ แล้วก็คุยว่าถ้าเป็นไปได้นะถ้ามีใครอะไรมีกองทุนอะไรสักอย่างแล้วก็จะช่วยซื้อที่ดินให้หมด ก็เลยก็เลยมายาก็บอกว่าตอนนี้มีแล้วนะ
นี่แกเล่าละเอียดเลยนะเล่าทุกบรรทัดเลยเนี่ย
คนเออ อยากอยากอยากเล่าให้พวกเราได้รู้เออมีคนทางกรุงเทพนะบริจาคเงินมาสามหมื่น อยากให้ซื้อที่ดินเนี่ย ก็เลยไปคุยไปคุยมาก็ว่าเออสามหมื่นนี่ถูกเยอะเลยเขาอยากให้อยากได้ห้าหมื่น เออก็เลยตกลงว่าอยากได้ห้าหมื่นห้าหมื่นก็ได้นะแต่ว่าต้องต้องทยอยทยอยจ่ายนะ
แต่นี้เขาต้องทำหลักฐานเรียบร้อยนะ
จ่ายเงินเท่าไรก็จ่ายเออ แต่พอพอไปไปมามา ก็เลยที่ดินเนี้ยมันมีเอกสารนสสาม ชื่อชื่อ ชื่อสองรุ่นแล้วสองรุ่นแล้วฮะ รุ่นรุ่น คุณยายแล้วก็ลูก ลูกเนี่ยมันขายให้เบยาเนี่ย แต่ว่าในหนังสือที่ดินเนี่ยมันชื่อ ตีโม มานิฮยาใช่ไหมยาเออ
แกจำแกจำแม่นเลย
แล้วก็ แล้วก็จะไปจำจะไปโอนให้ไปไปยาเนี่ยไปที่ที่ดิน แล้วก็ไปดูไปชื่อตีโมมานิยาอยู่บ้านเลขที่ยี่สิบเก้าหมู่สองตำบลบารุ พอไปดูในทะเบียนบ้านใช่ไหม เป็นตีโมสัตบา เออแล้วก็ จัดการอะไรไม่ได้ก็เลยก็เลยแนะนำว่าให้ไปหาที่ที่อำเภอแล้วก็ให้ออกใบรับรองบุคคลนี้ว่าติโม สัตบากับติโมมานิยานี่เป็นบุคคลเดียวกัน แต่พอดีปลัดนี่มันไม่ใช่คนที่นี่มันไม่รู้จัก ก็เลยไม่อยากเชื่อ ว่าเป็นคนคนเดียวกัน ก็อยากให้มีคนมารับรองนะ ให้มีเจ้าหน้าที่ทางบ้านมารับรอง
ยาดม
ก็เลยตอนนี้กำลังดำเนินการอยู่ ผู้ใหญ่ก็จะ ช่วยเต็มที่ทางนิธิวิทยาก็อยากช่วยเต็มที่ ตอนนี้เราก็รออยู่อินชาอัลลอฮ์
โอเค
ขอให้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ความสะดวกแก่พวกเรานะได้จัดการที่ดินให้เหมาะนี่
อาเมน โอเค
เออคน
อาเมน
ให้พวกเราเนี่ยได้รับพระบุญจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกๆคนที่มาวันนี้นะอินชาอัลลอฮ์
ก็ จบไปเรื่องหนึ่ง แกอยากพูดกรุงเทพ ไม่มีใครมาคุยภาษากรุงเทพกับแกอยู่นี่มีแต่คนพูดมาลายู นะพอเจอแฟนคลับขึ้นมาแล้วแม่อร่อยแหละ ดูใส่เสื้อก็รู้แล้ว นะม่วงครามน้ำเงินเขียวเหลืองแสดแดงนะเอาละครับพี่น้องเราก็ พี่น้องจะเห็นได้อย่างหนึ่งว่าครอบครัวนี้อัลลอฮ์เมตตา ที่สำคัญได้รับการช่วยเหลือจากคนในพื้นที่ ไม่ได้อยู่เฉยๆแล้วก็ไปนั่งรอบริจาคจากคนว่าคนในพื้นที่ช่วยกันเต็มที่โดยเฉพาะบางยาถูกเอ่ยชื่อหลายครั้งนะครับไปดิ้นรนไปอะไรตั้งแต่เริ่มจากผู้ใหญ่บ้านนะครับเอาจนมีบัตร ทางอิหมัมเองก็ประสานกันวันนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนนะครับแล้วเงินที่จะซื้อที่ก็หมดพอดี จ่ายก็หมดพอดี อันนี้พอหมดปุ๊บเนี่ยสิ่งที่ผมอยากจะเชิญชวนเรียกร้องก็คือ ให้ครอบครัวนี้อยู่ได้ นะครับอย่างน้อยสักระยะหนึ่งนะฮะเพื่อที่จะดูแลหลานๆนะครับพี่น้องก็เชิญชวนพี่น้องร่วมบริจาค นะครับในขณะเดียวกันเราก็จะมอบให้เป็นต้นทุนก่อนนะครับเป็นต้นทุนนี้แล้วก็ในเดือนชะบานเดือนรอมฎอนเนี่ยเราก็จะ จะมาเชิญชวนกับอันอีกทีหนึ่งนะถ้าวันนี้จะบริจาคก็ผ่านผ่านกองทุนสกาดไปก่อนแต่ว่าเดี๋ยวอันนี้เราจะลงอีกทีนะปีเดี๋ยวเราจะเอาลงอีกทีหนึ่งในช่วงชาบานรอมฎอนอันนี้ก็จะมอบเงินให้ให้กับทาง ทาง ซียะนะคันนิงก่อนแล้วก็เป็นค่าใช้จ่ายเดี๋ยวเอาเข้าไปในบัญชีแล้วก็เดี๋ยวทางทีมงานก็ดูแลแล้วกันนะทีมงานดูแลเงินมีไหมนะนั้นมีไหม มีไหมอ่าอ่ะ อ่ะ ห้องน้ำไม่มีเลย ก็พี่น้องบริจาคไม่เป็นไรนะครับอย่าไปมองว่าให้บ้านมีแล้วพี่น้องห้องน้ำอีกจริงๆในหลักการของเราเนี่ยเรื่องห้องน้ำเป็นเรื่องสำคัญ นะแต่ในพื้นที่อย่างนี้พี่น้องกว่าจะได้อะไรสักอย่างหนึ่งเหมือนบ้านที่ผมไปเมื่อวานเด็กสาวอายุยี่สิบกว่าต้องรอเข้าห้องน้ำกลางคืนอย่างเดียวเพราะว่ามันไม่มีอะไรเลยพี่น้องและชีวิตแล้วมันเกิดปวดท้องปวดท้องอึขึ้นมาสักสามโมงเย็นตายเลยอั้นหน้าเขียวกันเลยเพราะฉะนั้นอย่ามองเป็นเรื่องตลกนะครับแต่ว่ามันเป็นเรื่องที่เราจะต้องให้การดูแลช่วยเหลือเท่าที่เราจะทำได้เชิญบริจาคเข้ามาครับพี่น้อง นะฮะเชิญบริจาคเข้ามานะครับแล้วเราก็จะดำเนินการประสานทีมงานทีมงานเราเข้มแข็งครับพี่น้องในพื้นที่นะบางยานี่ดูแลตลอดนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วฮัมดุลิลละห์ก็วันนี้เป็นการไลฟ์สดนะครับพี่น้องช่วยกันกดไลค์กดแชร์กันออกไปแล้วก็ วันนี้เป็นรายที่หกพรุ่งนี้เราจะไปนราธิวาสเดี๋ยวจะไปดูไลฟ์สดพรุ่งนี้ก็ อีกรูปแบบหนึ่งวันนี้สิบสองรูปแบบแล้วพรุ่งนี้อีกหกรูปแบบ นะครับแล้วก็ไปจนนู้นแหละครับวันจันทร์วันอังคารน่ะ ก็เต็มที่เลยก็ขอดูอาให้ผมด้วยนะพี่น้องตอนนี้สุขภาพค่อนข้างค่อนข้างมีปัญหานิดนึงนะฮะเพราะว่าที่นี่อากาศเมื่อกี้เข้ามาฝนตก ฝนตกเดี๋ยวแดดแดดนั่งรถเปิดแอร์โอ้โหวันหนึ่งสามฤดูเลยพี่น้องนี่จะไปต่างประเทศสี่ฤดูนะใบไม้ผลิไม่มีนี่ มีหนาวมีร้อนมีฝนนะ อิหมัมสบายดีนะนี่ผมจะให้ดูเสื้อสีเนี่ยดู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 โทรศัพท์อิหมัมเนี่ย จ้าบหน้าดูเลย แล้วพอพออิหมัมแกใส่หมวกวันอาทิตย์นะแกใส่หมวกแดงแกก็จะมีโทรศัพท์สีแดงนี่ผมสืบมาหมดแล้วแกเล่นตามสีเลยจัดไซส์ อิหมัมเป็นคนน่ารักมากแข็งแรง แล้วก็มีมนุษยสัมพันธ์ท่านผู้ใหญ่ก็เป็นคนมีอามานะในหน้าที่อย่างมากเลยเนี่ยอายุเจ็ดสิบกว่าแล้วนะครับยังแข็งแรง พี่น้องครับเชิญชวนนะครับบริจาคนะกระจายอายุหน่อยนะอ่าอ่าคุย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  ขอบคุณขอบคุณ อ่า
Terima kasih. Terima kasih.
พูด terima kasih สามครั้งเลยอ่ะพูด
Terima kasih belaka.
อ่า
Ah,
นี่เขาก็มีมีมีคนบอกบทอยู่ข้างหลัง มีคนบอกบท นี่คือคือคนพวกนี้ชอบยุ่งเรื่องชาวบ้านเนี่ยลูกก็มายุ่งบัญชีแม่ก็คอยบอกบทเรื่องชาวบ้านน่ะชอบนะ พี่น้องผมพยายามสร้างบรรยากาศนะเพราะว่าเราอย่าไปอยู่ความซึมเศร้า ยิ่งถ้าเราเกิดเรามีคนมาช่วยดูแลเราก็ทำบรรยากาศให้มันน่าอยู่นะครับ แล้วจริงๆมันบ่งชี้พี่น้อง ผมเชื่อเลยว่า พี่น้องอยู่กรุงเทพอยู่ในส่วนกลางพี่น้องไม่มีหรอกครับบรรยากาศอย่างนี้ไม่ใช่ญาติไม่ใช่พี่น้อง นะครับ เป็นแค่คนที่เห็นว่าเพื่อนเราลำบากนี่แหละครับหลักการ ของบ้านเราเป็นไงครับบ้านอยู่ติดกันยังไม่รู้จักกันเลยนะในกรุงเทพจอดรถหน้าบ้านมันยิงกันแล้ว นี่พอรู้ข่าววิ่งจากสุเหร่ามาคนนั้นวิ่งจากบ้านมาอะไรมานะครับโดยเฉพาะทีมงานผมเนี่ยฮัมดุลิลละผมเนี่ยเราให้ความเมตตาจริงๆนะเราสร้างทีมงานของผมไม่ว่าจะเป็นลูกๆเป็นภรรยาเป็นทีมงาน ทั้งในพื้นที่และต่างพื้นที่วันนี้นี่อย่างบางนั้นเนี่ยบางนั้นได้ข่าวนี่มันนั่งแต่เช้าเลยครับรถเบนซ์ป้ายแดงมารอแต่เช้าเลยนะครับนี่ท่านประธานมูลนิธิอีกพอรู้ว่าจะมาก็ไอ้ขอมาด้วยนะท่านก็ทำงานในพื้นที่อยู่แล้วแต่การที่ท่านได้มา ตามเรามาครั้งนี้มันจะได้เห็นมากขึ้น นะครับเห็นมากขึ้นเอาละครับพี่น้องทำดีละ ก็อย่าลืมนะครับพี่น้องตอนนี้ผมมานี่ผมก็จะได้ลูกๆไปอีกหลายคน นะครับเรามาก็เห็นเด็กๆนะครับที่จะไปเรียนกรุงเทพอีกหลายคนนะก็ฝากท่านอิหม่ามฝากท่านผู้ใหญ่แล้วก็บอกพี่น้องตอนนี้บ้านอันกอซัดของเรากำลังที่จะนะครับรับเด็กเพื่อเรียนในปีการศึกษาหน้าเด็กผู้หญิงเล็กๆนะครับอายุประมาณไม่เกินไม่เกินสิบขวบนะครับแล้วเราก็จะส่งเสียเหมือนกับที่เราส่งเสียลูกๆของเราจนจบปริญญาตรีนะครับก็ขอเชิญชวนพี่น้องขอชุกรต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ มีใครอยากจะพูดอะไรอีกไหมนั่นนี่มัมพอแล้วนะผมพูดเยอะแล้วนะ ผมมานี่ยังไม่เคยผิดหวังเลยนะกับการต้อนรับดูแลของพี่น้องของเรานะเนี่ยเนี่ยคือคือภาพของฟาตอนีดารุสลามคนที่คิดว่ามาพื้นที่สามจังหวัดแล้วมันน่ากลัวมันน่ากังวลพี่น้องผมอยู่เจ็ดวันนี่ผมวนทุกที่ นะครับผมกลับถึงที่พักแล้วไปตามหาลูกๆอีกที่หนึ่งหายไปหมดแล้วไปเที่ยวกันกลางคืนเพราะอะไรเพราะมันไม่ได้มีบรรยากาศอะไรที่มันมันน่ากังวลนะครับก็ขอชุกรต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับแล้วก็ขอให้พวกเรานั้นช่วยกันบริจาคคนไม่ต้องมากพี่น้องคนละนิดคนละหน่อย แล้วก็อย่าบริจาคบ้านเดียวเพราะทุกบ้านที่ผมไปมีกรณีศึกษาหมดนะครับแล้วก็ผมจะไปสรุปให้พี่น้องอีกครั้งหลังจากที่ผมกลับไปกรุงเทพนะครับตอนนี้ก็พี่น้องขอดูอาให้ผมด้วยนะฮะเรื่องสุขภาพแล้วก็ขอดูอาให้ครอบครัวนี้นะครับขอดูอาให้ท่านอิหมัมมีอายุมั่นขวัญยืนเป็นขวัญกำลังใจท่านผู้ใหญ่ด้วยนะครับจะได้ดูแลดูแลพี่น้องนะครับแล้วก็ โอเคสุดท้ายนี้ครับขออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงโปรดประทานความรักความเมตตาความสุขความจำเริญเนียมัตบารักัตให้กับพวกเราทุกคนนะครับและขอให้ดูอาต่างๆเหล่านี้ประสบกับเรานะครับทั้งดุนยาและก็อาคิเราะห์ตลอดไปนะครับเดี๋ยวภาพก็จับภาพมุมอื่นต่างนะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวะลิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ก็ขอดูภาพบรรยากาศ อยากเดี๋ยวถ่ายรูปแต่ดูบรรยากาศอยากให้ถ่ายภาพบรรยากาศที่นี่เราอยู่ท่ามกลางธรรมชาติจริงๆเลย นะครับ พอฤดูใบไม้ร่วงต้นไม้จะเป็นสีเหลืองอิหม่ามก็จะใส่เสื้อสีเหลืองอ่าวันนี้หน้าฝนต้นไม้เขียวอิหม่ามก็จะใส่สีเขียว เอาถุงยำชีพมาด้วยไปให้เด็กๆกินอันนี้เก็บไว้แล้วก็อ่ะไปนะเก็บอันนี้